สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า EDENS ZERO นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับจะเป็นนักเขียนเดียวกับในส่วนของตัว Fairy Tail เนาะตัวละครในเกมก็จะมีความคล้ายคลึงจากอนิเมะเรื่อง Fairy Tail ด้วยนะครับเพราะว่านักเขียนเดียวกันนะอะไรประมาณนี้เลยสำหรับเกมตัวนี้มาในรูปแบบการเล่นแบบ Action นั่นเองท่านผู้ชมครับลิขสิทธิ์แท้จากทางค่ายโคนามิเลยโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมทีนี้วิธีการเล่นนะให้เรามาตรงนี้นะครับนี่เรามาแตะตรงนี้แล้วก็จะมีตัว mission ให้เราเข้าไปเล่นเลยท่านผู้ชมครับสำหรับตรงนี้เนาะนี่มี main story นะครับก็เป็น mission หลักเนาะ เนี่ยมันจะมี mission ตัวนี้นะครับที่เราเล่นอยู่ เนาะนี่เราเล่นแบบ normal ก็ได้นะครับถ้าสมมติว่าเราไม่ไหวที่ระดับความยากบนๆหรืออะไรแบบนี้นะครับนะเพราะว่า ถ้าสมมติว่าพลังเราไม่ไหวนะครับแล้วเราเปิด auto อะไรแบบนี้มันจะไม่ไหวนะครับเกมนี้มีระบบ auto ด้วยนะครับบอกกันอย่างนี้เนาะ auto play มันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะสำหรับเกมตัวนี้นะครับถ้าสมมติว่าเล่นเจอบอสยากๆอะไรแบบนี้แนะนำให้เล่นเองมากกว่านะเดี๋ยวผม skip พวกเนื้อเรื่องต่างๆเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลา นี่ครับมาแล้วอันนี้ตัวละครทางด้านขวามือตรงนี้ครับมันจะสามารถสลับได้เลยเนาะอย่างเช่นผมจะเล่นตัวนี้นะเหมือนลูซี่ใช่ไหมใน Fairy Tail นะครับแล้วก็ตัวนี้ แต่ละตัวก็จะมี skill แล้วก็ท่าไม้ตายแตกต่างกันไปเนาะหรือเราจะเปิด auto ด้านซ้ายบนก็ได้นะครับมันจะเดิน quest ให้เองนะครับแล้วก็เราต่อสู้นะครับเราค่อยกดปุ่มก็ได้นะครับให้มันเดินให้เนาะ ตัว auto play นะครับมันจะไม่สู้ให้กับพวกมอนลูกกระจอกธรรมดานะครับมันจะต่อสู้ให้กับพวก ที่เป็นตัวบอสหรืออะไรแบบนี้นะครับมันจะต่อสู้ให้เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม่รู้ว่าเล่นไปไกลๆมันจะปลดล็อกตรงนี้ให้หรือเปล่านะครับหรือมันจะเป็นแบบนี้ตลอดนี้ก็ยังไม่กล้าฟันธงเท่าไหร่นะครับ skip ไป นี่
なんだなんだ、博士の知り合いかよ。
นี่ครับถ้าเป็นบอสแบบเนี้ย ที่สู้ตัวเดียวอ่ะมันจะเล่น auto ให้นะครับถ้าเป็น auto play เนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเจอเป็นลูกกระจอกหรือว่าลูกสมุนของบอสด่านนั้นๆนะครับส่วนใหญ่อ่ะมันจะเดิน auto ให้เราอย่างเดียวเนี่ยครับถ้าเป็นลูกกระจอกแบบนี้ครับเห็นปะ auto play มันไม่ทำงานเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเก็บพวก item หรืออะไรแบบนี้นะครับหรือว่าอยากเก็บคะแนนเนาะแนะนำให้กดต่อสู้เองดีกว่านะครับทีนี้นะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ชมบรรยากาศ gameplay กันไปแล้วนะครับผมวิธีการเล่นก็มาที่ตรงนี้เนาะโหมดการเล่นอื่นๆในนี้ก็ยังมีอีกนะครับอย่างเช่นตัวที่เราไปเล่นก่อนหน้านี้ก็จะเป็น main story นะครับหรือว่าเนื้อเรื่องหลักนะครับเดี๋ยวก็จะมีตัว character ตรงนี้อีกนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเขาเรียก dungeon หาทรัพยากรเนาะที่เป็นด่านเนาะเราเข้าไปนะครับมีโอกาสได้ item พวกนี้นะครับ item มันจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเรากดเข้ามาดูเนาะมันจะมีตัวที่ random ตรงนี้ครับว่า เราได้ item อะไรบ้างก็จะมีพวกหิน rune ต่างๆเนาะ แล้วก็ตัว item drop นะครับนี่ก็จะเป็น item drop นะครับที่มีโอกาส drop นะมันไม่ได้ drop ของดีขนาดนั้นนะมันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับสีฟ้ามันเอามาล่อนะครับ <laughs> เอามาล่อนะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกนะครับ ตอนนี้มันมีกิจกรรมอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้กัน มันจะมีกิจกรรมอยู่ตรงนี้ นี่กิจกรรมอันนี้เลยนะครับ กิจกรรมอันนี้จะเป็นspecial นะครับ กิจกรรมพิเศษเนาะ ถ้าเราเข้าไปเล่นนะครับ มันจะมีโอกาสได้ตัวไอเทมนะครับ ที่แบบดูดีมากๆเลยนะ อันนี้เห็นปะ ของที่แบบ drop ก็จะแบบดูอลังการงานสร้างกว่าตัวด่านปกตินะครับ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมพิเศษเนาะ เนี่ยดูดิ โอ้โห เอาสีส้มสีทองมาล่อด้วย <laughs> แล้วทีนี้นะครับ เกมนี้มันสามารถทำอะไรกับตัวละครได้บ้างนะ อย่างแรกนะครับ อยู่ด้านขวาบนก่อนเนาะ ด้านขวาบนนะครับ เมนูแรกนะครับ เมนู Equip นะครับ ตัวเนี้ยเราสามารถสวมใส่อุปกรณ์สวมใส่ได้ ตัวนี้ก็เหมือนเกมทั่วไปเนาะ ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ กดเลือกแล้วก็ใส่นะครับ Equip นะครับ ดูอันที่ดีกว่า หรือว่าให้ระบบ Optimize ให้ด้านขวาล่างนี่ครับ อย่างเช่นเราอยากจะเปลี่ยนอุปกรณ์เกี่ยวกับ skill อะไรแบบนี้ก็ ให้เปลี่ยนได้เนาะ เนี่ยครับ มันก็ปรับเปลี่ยนให้หรือเอาแบบ total stat นะครับ ถ้ามันมีของที่ดีกว่า มันก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์สวมใส่ให้นั่นเองนะครับ เราเลือกได้เนาะว่าเราจะเอาอะไร เช่นถ้าเราจะไปสายป้องกัน มันก็สามารถปรับเปลี่ยนให้ได้อะไรแบบนี้นะครับ stat มันก็จะลด มันขึ้นอยู่กับเราต้องการค่าแบบไหนนะครับ อย่างเช่นต้องการพลังโจมตีเน้นๆนะครับ บวกเอาอุปกรณ์สวมใส่พลังโจมตีมาใส่ให้หน่อย นาย defense ก็จะลดนะครับ พลังโจมตีก็จะสูงอะไรแบบนี้เนาะ เนี่ยทุกตัวเหมือนกันหมดเนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับที่เป็นการ์ดเนาะ นี่ นะ happy นะครับ บวก1อะไรแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวการ์ดช่วยนะครับ นอกจากตัวอุปกรณ์สวมใส่ที่เรามีแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนู skill นะครับ เมนู skill ของตัวนี้นะครับ มันจะเกี่ยวเนื่องกับอีกเมนูหนึ่งเนาะ มันจะเกี่ยวเนื่องกับเมนูตัวนี้ท่านผู้ชม นี่ตรงนี้ด้านขวาล่างตัวนี้เนาะ นี่ skill ตรงนี้เนาะ skill ตรงนี้ท่านผู้ชม มัน จะเกี่ยวเนื่องกับไอตัวที่ผมเปิด skill เมื่อกี้นะครับ เราต้องมาปลดล็อกตัว skill ตัวนี้เพิ่มเติมอัปเกรดไปเรื่อยนะครับ เราถึงสามารถเลือก skill มาใช้ได้นั่นเองนะครับนะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าผมจะปลดล็อกเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวเราดูกันว่ามีแต้มพอปลดล็อกอันไหนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เรากดปลดล็อกไปนะครับ unlock ไป บางอันมันจะเป็น passive skill บางอันก็จะเป็น skill ที่กดใช้อะไรแบบนี้ท่านผู้ชมเนาะ ตัวละครแต่ละตัวมันจะมีแต้มอัพ skill แยกกันเลยนะครับ ไม่ได้รวมกันเนาะเพราะฉะนั้นก็อัพ ไปเลยนะครับ เรากลับมาที่เมนู skill นะครับ เมนู skill นะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ยผมสามารถเปลี่ยน skill อื่นได้นะ มันจะมี skill เพิ่มเติมอีก อย่างเช่นถ้าผมไม่ชอบตัว Gravity อันนี้ ก็จะใช้ Gravity อันนึงก็ได้นะครับ Gravity เห็นปะจริงๆแม่งเหมือนกันเลยนะ อยู่ที่ stat เท่านั้นเองนะครับ ตัวต่อมาก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวทักษะเสริมเนาะ เช่นถ้าเราไม่เอาอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น Gravity เหมือนกัน นะมันเป็น Gravity Defense นะครับ อันนี้เป็น Gravity สำหรับ Power นะครับ น่าจะเป็นพลังโจมตี ตามนี้นะครับ แล้วก็เราจะเอาอันนี้เรากดเซต เนี่ยทุกตัวปรับเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นเมนู friend นะครับ mission ข้ามไปเลยเนาะ เพราะว่าเป็นเมนู quest ทั่วไป เมนู friend นะครับ สามารถเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับ อ่ะ เอา ID มาไว้ตรงนี้เนาะ นี่ แล้วก็ นี่ ID search นะครับ ID หาได้จากไหนนะครับ ก็มาหน้านี้ก็ได้นะครับ มันจะมี ID เราแสดงอยู่เนาะ เนี่ย ID ตรงนี้เอาไปให้เพื่อนนะครับ แล้วก็กด search กัน แล้วก็ add กันให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ นี่มี invite นะครับที่ส่งมานะครับ เขาส่งมานะครับ เรากดรับหรือเรา invite ไปอะไรแบบนี้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับเมนู friend เนาะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาดูในส่วนของเมนูของขวัญด้วยนะครับ มันจะมีพวกของต่างๆเนาะ ถัดมานะครับ มันจะเป็นด้านล่างนะครับ ด้านขวาล่างนะผู้ชม มันจะมีเมนูอะไรบ้างนะ ด้านขวาล่างจะอยู่ตรงนี้ อยู่ที่ item เนาะด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการอัปเกรดพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะอัปเกรดชิ้นไหน เรากดเลือกตรงนี้เนาะ สมมติว่าผมจะอัพชิ้นนี้ เรากดอัปเกรดไปเลยนะครับ จะใช้ item ประมาณนี้ ถ้าเรามีเราสามารถกดอัปเกรดได้ ถ้า item ไม่มีครับ ตัวด้านขวาบนตรงนี้มันจะขึ้นสีแดงเนาะ ดูประมาณนี้แล้วกัน ถัดมานะครับ ก็จะเป็นการ craft นะ craft พวกหิน rune ต่างๆ อะไรพวกเนี้ย หรือเอาหินพวกเนี้ยมาทำการ boost นะครับ อย่างเช่นตัว 1 ดาวเป็น 2 ดาว เนาะ แต่เราไม่มีของนะครับ ตัวนี้เราก็ไม่สามารถทำการ boost ตรงนี้ได้เนาะ มัน boost ทั้ง 2 อันเลยนะครับ เป็นการ boost เนาะสำหรับตัวนี้ ส่วนอันล่างนะครับ อันนี้จะเป็นการ ขายของนะครับ หรือ เอา item ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ติ๊ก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 มาย่อยนะครับ เพื่อเอาหินตัวนี้ไปอัปเกรด ต่อมานะครับ เรามาดูที่เมนู edit ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนเนาะ จริงๆ ตรงนี้เหมือนจะเป็นการย้อมสีพวกชุดของตัวละครนะครับท่านผู้ชมครับ ชุดที่ตัวละครเราใส่อยู่เนาะ เช่นตัวนี้ใช่ไหม มันก็ มีสี เนี่ยให้ย้อมนะ อยากย้อมก็ปรับดูนะครับ ผมว่าสีเดิมๆอ่ะ มันโอเคแล้วแหละ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนเนาะสำหรับเมนู edit ตรงนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว costume นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว costume ฟรีตัวนี้มาให้นะครับนี่ เรากด equip all นะครับ มันจะมี costume แบบนี้ อันนี้จะเป็นชุดเดิมนะครับ ชุดเดิมก็น่ารักนะ แล้วพอใส่ชุด costume น่ารักไปใหญ่นะครับ <laughs> ว่าไปนั่นเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปาร์ตี้นะครับ ก็จะเป็นการเซตทีมของเราเนี่ยว่าทีมเราอยู่แบบนี้แบบนี้โอเคไหม หรือว่าให้มันปรับให้ระบบปรับแต่งให้นะครับ จะเป็นแบบ skill นะ มันก็จะจัดทีมให้อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ลอง จัดกันดูเนาะ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราพูดถึงไปแล้วเนาะ ส่วนอันบนนะครับก็จะเป็นการใส่หิน rune ท่านผู้ชมครับ หิน rune ที่เราจะ boost เมื่อกี้เอามาใส่มันจะเพิ่มค่าความสามารถของตัวละครเนาะโอเคครับผมก่อนที่จะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวเราไปด้านขวาบนก่อนนะครับ แล้วก็ มาตรงที่ setting นะครับ แล้วก็มาที่ตัว display เนาะ ตรงนี้นะครับ ปรับกราฟิกมีแค่ normal แล้วก็ low นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ